encanto เมืองเวทมนตร์คนมหัศจรรย์
Many years ago, this candle blessed our family with a miracle. Our house, our casita, came to life with magic.
Hola, casita.
Floors! Drawers! Let's go! In time, every member of our family
แอนิเมชันเรื่องล่าสุดของ disney ซึ่งเต็มไปด้วยเวทมนต์และมนต์สะกดคนดูผ่านบทเพลง เรา movienextdoor จะพูดถึงเรื่องราวของครอบครัวมาดิกัลที่อาศัยอยู่ในบ้านเวทมนต์ซึ่งซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหุบเขาในโคลัมเบีย ในเมืองที่สุดแสนจะวิเศษและมหัศจรรย์ที่เรียกว่า encanto เวทมนต์แห่ง encanto มอบความวิเศษที่แตกต่างกันให้กับทุกคนในตระกูลมาดิกัลได้แก่ความแข็งแกร่ง พูดคุยกับสัตว์ เสกดอกไม้ หรือแม้แต่พลังที่สามารถควบคุมสภาพอากาศตามความรู้สึก ยกเว้นแต่เพียงสาวน้อยมาริเบล สาวน้อยธรรมดาเพียงหนึ่งเดียวในบ้านมาริเกลที่ไม่มีพลังวิเศษอะไรเลย แวบแรกที่คิด คงมาแนวเด็กไม่มีความมั่นใจ รู้สึกตัวเองไม่เหมือนคนอื่นในครอบครัว แล้วหาทางพิสูจน์ตัวเองแน่ๆ แต่เดี๋ยวก่อน พอเราได้ดู encanto ไปถึงช่วงหนึ่ง อยู่ๆก็เริ่มมองเห็นแนวทางจริงๆของแอนิเมชันเรื่องนี้ และมันค่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนมันเด่นชัดที่สุดในตอนบทสรุปของเรื่อง ว่าแอนิเมชันเรื่องนี้จะสื่ออะไรกับเราคนดูกันแน่มาพูดถึงความเป็น musical ของแอนิเมชันเรื่องนี้ ตอนแรกก็แอบตกใจว่าเอ๊ะทำไมเพลงเยอะจัง แต่ก็ไม่ได้ติดใจอะไร ทำไปทำมาแอบชอบด้วยซ้ำ พอเพลงมาพร้อมกับฉากที่มาดูควบคู่กันไป มาช่างดูเข้ากัน และพาเราให้รู้สึกสนุกกับแอนิเมชันเรื่องนี้ เหมือนมันเพิ่มรสชาติให้กับแอนิเมชันเรื่องนี้ แถมเพลงก็ยังทำให้เราติดหูอย่าง The Family Madrigal ที่เปิดเรื่องมาก็ร้องโชว์และแนะนำตัวละคร คนบ้าน Madrigal ให้เราพอรู้ว่าแต่ละคนทำอะไรได้บ้าง และความสำคัญของครอบครัว Madrigal ต่อ encanto อย่างไร หรือเพลงอย่าง We Don't Talk About Bruno ที่แนวเพลงค่อนข้างจะติดหู ซึ่งเพลงจะอธิบายเราว่าตัวละครบรูโน่มีอิทธิพลต่อครอบครัวมาริเกลอย่างไร หรือแม้แต่คนในเมือง encanto ในรูปแบบไหน และยังมีเพลงเพราะๆอีกอย่างเช่น Waiting on the Miracle All of You What If Can I Do แต่เพลงที่ส่วนตัวชอบจริงๆแล้วต้องเป็นเพลงประจำตัวของลุยซ่าคือเพลง Surface Pressure ที่ทำออกมาได้หลายอารมณ์มากๆทั้งสนุกดูเท่ดูตลกและยังแอบเศร้าเล็กน้อย และเหมือนอย่างที่เคยบอกว่า key message จริงๆแล้ว ส่วนตัวมองว่ามันคือความเป็นครอบครัว ซึ่งจะค่อยๆออกมาตามแต่ละบทเพลงในเรื่อง เพราะความที่เขาให้เราโฟกัสไปกับตัวละครอย่างมิราเบลเป็นหลัก ที่แสดงให้เราเห็นว่ามิราเบลเป็นคนเข้มแข็ง มองโลกในแง่ดี และสอดแทรกข้อคิดที่ไม่ได้ดูโลกสวยจนเกินไป แล้วค่อยๆพาเราไปรู้จักกับมุมอื่นๆของตัวละครในบ้านมาริเกลผ่านบทเพลงที่ร้องออกมาทำให้เราเข้าใจตัวละครมากขึ้น encanto ได้พาเราคนดูเข้าไปซึมซับกับชีวิตของสาวน้อยมิราเบล เด็กสาวธรรมดาธรรมดาที่ดูไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นในครอบครัว แต่คงจะมีเพียงเรื่องเดียวนั่นคือพรวิเศษที่ทำให้เธอดูแตกต่างจากคนอื่น ทั้งที่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นอะไรที่สำคัญต่อสิ่งที่กำหนดทิศทางในการดำเนินชีวิตของเธอแม้แต่น้อย เพราะว่าเธอยังมีอีกหลายอย่างที่เธอทำได้ และมันยังเป็นตัวของเธอเอง ถึงแม้ว่าเธอจะไม่มีพรสวรรค์แบบคนอื่นก็ตาม โดยภาพรวมแล้ว Encanto ถือว่าเป็นแอนิเมชัน disney ที่ยังให้ความประทับใจกับเราคนดูได้ดีเหมือนเคย แต่อาจจะไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่เท่าไหร่ สิ่งที่น่าจดจำก็น่าจะเป็นเพลงของเรื่อง แต่ส่วนตัวก็มีปัญหาตรง point หลักของเรื่องที่ค่อนข้างจะดูแข็งแรง แต่มันกลับรู้สึกว่ามันยังน้อยไป อย่างน้อย อยากให้มันได้ความรู้สึกแบบให้มันดึงความรู้สึกคนดูมากกว่านี้ ไม่ถึงขั้นต้องร้องไห้หรือเสียน้ำตา แต่ก็อยากให้เพิ่มความซึ้งเข้าไปอีกนิด เลยทำให้ Encanto เป็นแอนิเมชัน disney แนวครอบครัวที่ทำออกมาได้ค่อนข้างจะดี รสมืออาจจะอ่อนไปนิด แต่ก็ยังให้รสชาติที่กลมกล่อม ย่อยง่ายและสนุกเพลิดเพลินกับจังหวะของ musical ส่วนคะแนนคงต้องให้ 7 เต็ม 10 ไม่ถึงขั้นไม่ enjoy จนถึงไป 6 แต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าจะดีจะถึงไป 8 Encanto สามารถรับชมได้ทาง Disney Plus Hotstar มีทั้งภาษาไทยและซับสำหรับวันนี้เรา Movie Next Door ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรา Movie Next Door ขอบคุณครับ